สวัสดีค่ะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสาวอุดรค่ะ วันนี้สาวอุดรพามาป่าเกรดนะคะ เป็นวันเนื่องในวันหยุดนะคะ วันนี้ พูดผิดพูดถูกขอโทษด้วยค่ะ ตอนนี้เหมือนสาวอุดรจะเจอเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งดำค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสาวอุดรวางกระเป๋าก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะพาเดินเล่นก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะว่าแถวนี้จะมีอีกไหมคะ เมื่อกี้เจอไปแล้วสองดอกนะคะ คลิปที่แล้ว ตอนนี้มาเจออีกแล้วค่ะหนึ่งดอกค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรขออนุญาตมองทั่วๆป่าก่อนนะคะ นี่นะคะ แถวตรงนี้นะคะ สาวอุดรเคยได้เป็นสิบสิบดอกเลยค่ะ ตอนช่วงที่เห็ดเยอะๆค่ะ เพื่อนบอกว่า เห็ดเกิดแล้วค่ะ เยอะและเต็มป่าเลยค่ะ และสาวเราก็นอนไม่หลับนะคะ วันนี้คิดว่าจะไม่มาเพราะว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องหนักใจนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ค่ะ โอเคค่ะ เจอหนึ่งดอกนะคะ ใต้ต้นนี้เจอไปแล้วนะคะ สามดอกค่ะ เจอดอกนี้ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้ใช่หรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มาก โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ อืมเคลียร์พื้นที่แป๊บค่ะ สวยค่ะ สวยงาม แต่นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ นะคะ โอ้โห หักโดนตับเลยค่ะ ค่ะ งัดเลยค่ะ ขออนุญาตตบนิดนึงนะคะ ปกปกปก ปกปก ชู่ค่ะ ฮัลโหล โอ้โห หนักมากค่ะดอกนี้ โอ้ สวยไหมคะท่านผู้ชม หอมก่อนนะคะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรขออนุญาตตัดขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูเห็ดต่อกันค่ะ คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ตัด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  อืม